เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงกันติชานิเวศประเสริฐ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านปะเหลียน วันนี้จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง รักษาชาติและความเป็นไทยไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มา ด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่จองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เชิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ประพันธ์ทำนองโดย ครูเอื้อสุนทรสนาน ประพันธ์คำร้องโดยครูแก้วอัจฉริยกุล บทเพลงดังกล่าวเป็นเพลงที่ชนะการประกวดเพลงปลุกใจ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อันเป็นที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ดิฉันเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย เกิดบนผืนแผ่นดินที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ด้วยความอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้ประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นครัวโลก มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขที่ได้รับขนานนามถึงพระปรีชาสามารถในหลายๆพระองค์ ย้อนกลับไปในยุคสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช ผู้นำทางการปกครอง ด้วยพระปรีชาสามารถอันชาญฉลาดของพระองค์ จากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก พระองค์ยอมเสียสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และยอมเสียดินแดนบางส่วนของไทยให้กับชาติตะวันตก เพื่อรักษาเอกราชของไทยไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง ทำให้คนไทยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดในโลก นอกจากนี้เรายังมีในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นปราชญ์แห่งแผ่นดิน เป็นผู้นำทางด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี นอกจากเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้ว ทั่วโลกยังให้ความสำคัญต่อวันนี้ในฐานะวันดินโลก ตามมติของสหประชาชาติ สืบเนื่องจากพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ปรากฏผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์และกว้างขวางทั้งในประเทศและนานาชาติ ประเทศไทยเรามีสกุลเงินบาทของตนเอง มีภาษาของตนเอง ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ประดิษฐ์อักษรไทย อีกทั้งประเทศไทยเรายังมีเพลงชาติไทย และธงชาติไทยที่เรียกว่าธงไตรรงค์ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสี สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย เบื้องหลังกว่าจะเป็นธงไตรรงค์ผืนนี้ หล่อรวมปะปนทั้งความทุกข์ ทั้งชีวิตของบรรพชนเอาไว้ เพื่อแลกไว้ซึ่งสันติสุขให้กับลูกหลานในอนาคต ดิฉันเชื่อเสมอว่า คนไทยมีรากเหง้า มีบรรพบุรุษ มีวัฒนธรรมและจารีตประเพณีที่ดีงามไม่เป็นรองชาติใดในโลก ต่างชาติยกย่องให้ประเทศไทยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยได้รับการจัดอันดับจากการรายงานของเว็บไซต์ Travelnet เพราะประเทศไทยมีศิลปวัฒนธรรม มีสถาปัตยกรรม มีโบราณวัตถุ โบราณสถานที่เป็นเอกลักษณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามหลากหลาย มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ เป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำ จากที่กล่าวมาข้างต้นทำให้ดิฉันนึกถึงคำปฏิญาณที่ว่า ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ มาค่ะ เรามาร่วมกันสืบสานรักษาชาติและความเป็นไทย ไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ แห่งบรรพบุรุษของไทย และร่วมกันสร้างชื่อเสียงพัฒนาประเทศ ประกาศความยิ่งใหญ่ของชาติไทยให้ดังออกไปสู่สายตาชาวโลก สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการกล่าวสุนทรพจน์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ